ครับผมนี่ก็เป็นทำสวนนะครับวันนี้ สวนของไอ้อันนั้นนะครับ บ้านหนองดานนะครับจากวันนั้นติ่มมีเลยนะครับ วันนั้นแบบมีน้ำยางเลยครับพอครับโอ้ ดูผลงานวันนี้ครับ ไหลแล้วครับ นี่นะครับ จากวันนั้นมีแค่น้ำยางไหลเนี่ยนะครับเป็นห้อยทางเก่าเลยนะครับ ไหลแค่นี้นะครับ มาดูนี่ครับ มันไต่หนึ่งนะครับ ครับเนาะไหลน้อยเดียวเนาะ โอ้นะครับเจ้าของเอาลิ้นมาใส่แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมต้องได้พ่นอยู่นะครับเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะพ่นมาให้นะน้ำมันจะไหลนักน้อยนะครับ
ครับเดี๋ยวใส่ไว้มันเป็นยังครับ
ครับครับใส่ไว้มันเป็นยังครับ นี่ครับต้นที่สมบูรณ์มันก็จะหายเร็วยาครับจะหายไปเรื่อยๆครับตรงนี้นะ จากวันนั้น น้อยเดียวนะครับ วันนี้เจ้าของเอาก๊อกมาใส่แล้วครับ บ้านหนองดานนะครับเนี่ยนะครับ เป็นการรักษารอบที่2นะครับ